หน้าที่นี้ต้องยกให้หมอแอร์พันตำรวจเอกหญิงแพทย์หญิงอัญชุลีเพชรรัตน์เป็นผู้หญิงแถวหน้าในด้านความร้ายพฤติกรรมการก่ออาชญากรรมของเธอนั้นดูแล้วถ้าไม่สุดจริงคงทำไม่ได้ตัวเองเป็นทั้งตำรวจเป็นทั้งหมอแต่ดันไปเป็นตัวการสำคัญของแก๊งขายยาเสียสาวอันปราโซแลมทั้งที่ตัวเองก็เป็นสาวเหมือนกันใช้อำนาจหน้าที่ของแพทย์สร้างเรื่องหลอกสำนักงานองค์การอาหารและยาหรืออย.สั่งซื้อยาต้องห้ามดังกล่าวมีการนำชื่อคนที่เสียชีวิตไปแล้วถึงสามร้อยเจ็ดสิบคนมาสวมต่อเป็นคนไข้เพื่อแหกตาอย.แบบไม่มีเกรงกลัวกฎหมายธุรกิจมืดนี้ของหมอแอร์มีวงเงินหมุนเวียนอาจสูงถึงสี่ร้อยล้านบาทเกี่ยวพันกับคลินิกสิบเอ็ดแห่งและหมออื่นอีกหลายคนหมอแอร์ใช้ความเป็นตำรวจเพื่อมีสิทธิ์ในการใช้แฟลตตำรวจแล้วเอาแฟลตตำรวจไปทำเป็นคลังเก็บยาเสียสาวแถมยังฝ่าฝืนข้อห้ามปล่อยให้ลูกค้าคนนอกเข้าไปใช้ห้องของแฟลตตำรวจได้ด้วยเมื่อขุดลึกย้อนประวัติไปหมอแอร์ฉายแววเป็นสาวแสบมาตั้งแต่สิบปีก่อนเมื่อเธอถูกไฮโซตัมวิชุดาลีนุตพงศ์สาวทายาทค่ายรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ตามราวีกล่าวหาหมอแอร์ร้องเพลงฉันรักผัวเขาเข้ามาเป็นมือที่สามแย่งชิงนายตำรวจรูปหล่อที่คบอยู่กับไฮโซตัมคราวนั้นหมอแอร์ใช้ความแอ๊บแบ๊วสงบสงบสยบความแค้นของไฮโซตัมเอาตัวรอดไปได้ในโลกโซเชียลแล้วก็ฟ้องปิดปากไฮโซตัมโดยใช้บริการของทนายความเซเลบณเวลานั้นแต่เวลานี้กลายร่างเป็นโจรในคราบทนายไปแล้วนั่นก็คือทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดณเวลานั้นหมอแอร์ถือว่าเป็นดาวประจำสำนักงานตำรวจแห่งชาติจากคุณสมบัติที่เพียบพร้อมในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นนายตำรวจหญิงชั้นสัญญาบัตรเป็นแพทย์หญิงโรงพยาบาลตำรวจเป็นสาวสวยระดับดาราและพิธีกรทีวีแถมด้วยความฉลาดพูดจาฉาดฉานจนถึงขั้นได้ร่วมทีมโฆษกตำรวจแต่เรื่องเน่าเหม็นก็โชยกลิ่นออกมาเป็นระยะอย่างเช่นถูกร้องเรียนเรื่องเอาเวลาราชการไปทำงานส่วนตัวแม้แต่ไปเกี่ยวข้องกับแก๊งจีนเทาที่มาวิ่งเต้นขอต่อวีซ่าซึ่งหมอแอร์รับเงินไปแต่ช่วยอะไรไม่ได้จึงถูกแจ้งจับจนถูกศาลชั้นต้นจำคุกถึงเจ็ดปีอยู่ระหว่างสู้คดีในชั้นศาลอุทธรณ์หมอแอร์ได้สามีรวยเป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์จนเปลี่ยนนามสกุลจากธีรวงศ์ไพศาลมาเป็นเพชรรัตน์และมีลูกชายด้วยกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แต่เหมือนความรวยของสามีไฮโซจะไม่พอรองรับความทะยานอยากของหมอแอร์เธอจึงกล้าลักลอบก่ออาชญากรรมที่ออกจะบัดสีบัดเถลิงอย่างการขายยาเสียสาวแบบไร้ความเห็นใจในลูกผู้หญิงด้วยกันซึ่งก็ไม่รู้ที่ผ่านมามีสาวๆตกเป็นเหยื่อของยาเสียสาวของเธอไปมากน้อยแค่ไหนชาวเน็ตยังขุดเจอคลิปเก่าของหมอแอร์ทำทีห่วงใยออกมาเตือนสาวๆต้องระวังตัวเช่นไรเพื่อไม่ให้โดนมอมยาเสียสาวเรียกว่าพูดอย่างทำอย่างย้อนแย้งซับซ้อนถึงตอนนี้หมอแอร์โดนคดีอาญาหลายข้อหาถูกสอบวินัยร้ายแรงเพียบและยังถูกสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนเรียบร้อยแล้ว ส่วนสังคมไทยก็ช็อกตาค้างกันไปทำไมคนที่มีภาพลักษณ์ราวกับเป็นนางฟ้า พอถูกกระชากหน้ากากออกมาเท่านั้นที่แท้ก็แค่แม่มดหน้าสวย การใช้คราบแพทย์หญิงและคราบตำรวจที่ห่อหุ้มร่าง ไปก่ออาชญากรรมน่ารังเกียจ ตอกย้ำตัวตนของหมอแอร์ถ้าไม่สุดจริงคงทำไม่ได้